ฝรั่งจะกินหมูกระทะแล้วนะคะ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า โอ้ยไม่ไม่เข้าคู่กับคนสวยแล้ววันนี้
ไอ้ คราวที่แล้วเนี่ยก็สวยคราวนี้เขาก็สวยบ้างสิ
เอ อ ก็ไม่บอก
หุ่นดีเนาะพี่ตาหุ่น
ก็ไม่บอก
อ้วนอ้วนขึ้นตั้งเยอะ
ก็ไม่บอกเราว่ามีคนมาเยอะเราจะได้สวยๆมั่งโอ้ย
ไอ้แค่บัตรไปไหม
ไป ไปได้ไงอยากซื้อของวัดอยากซื้อของวัด
แล้วโบล่ะ
เบอร์อยากคงมานไปรับสิกอะ
เอาไปไลฟ์ซิไปทำไมเหรอ
เสื้อผ้าวะ เอาจะได้มีอะไรอะเย็นมาไล่
นะ เอ้า โอ้ยติดฟัน
เอามาเขาจะกิน
ยอดแมวจริงเหรอ
จะถือให้ เอาจริงนะ
ไหน จริงเหรอ
จริงทำเลย
ห้ามโกหกนะยอดแมวเอ้า
น่ารักดีกินได้ก็บอกว่ากินได้
น่ารักเอ้าตัวเองก่อน
มันไม่แหมกินยอดไปแล้วเอาก้านมาให้เขาเอาก่อนไม่ต้องจับเอาไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องจ้า
ไม่เห็นตายเลย
เพิ่งเข้าให้ไม่ตายก่อนเพิ่งจะเข้า
เอาตัวเองกินยอดไปแล้วให้เขากินก้านนะฉลาด
ไม่เพิ่งจะเข้าเขาบอกไม่เห็นตายเลย นายยายมั้ง
จิ้มปลาร้าอร่อยเยตา
อ๋อ
ยอด
ยอดแมว
หนูว่าน่าจะผัดใส่กุ้งน่าจะอร่อยเนาะ
พี่เอาไปผัดน้ำมันหอย พอแล้วมันมีแต่แข็งเหนียว
อ้าว ยังไม่แก่กินกัดได้
ไอ้นะขอพี่สักลูก
อืม
กินส้มหน่อยค่ะ
อืม อืม
พอแล้ว
ทำอะไรกัน
ฝรั่งงงกินอะไรมันวะบอกแล้วมียอดแข็งแล้ว
เขาคงจะว่ามันอร่อยอะไรกันมาแล้วมาแล้ว
แข่งก็เคี้ยวได้ยังไม่แก่ อืมมาแล้วมาแล้วของของกิน
นี่นี่ เอาแบบนั้นไหม นี่ไงเขาทำมาให้แล้ว
นี่ปิดปะตา โคโรนาอยู่พี่คนละแก้วดี
อร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> อะไรยังไงเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินไหมเนี่ยส้มตำน่ะจะกินไหม
บาเลสเหรอ
จะกินไหมส้มตำเนี่ย
กิน
อืมสวยเชียวนะ
ยายไปกำกับไปไปกำกับ
คุณนาย คุณนาย <laughs> ขายป่าเยตาก่อนเพื่อนแล้วกันนะคะ สวยสวยสวยจริงๆ
สวยอ่ะสวยออกสื่อมาอุบาทได้ตีตาเลย
จะเอาแค่โต๊ะโต๊ะนะคะโต๊ะโต๊ะ
น้องหายไปไหน
นี่ค่ะแหนมอะไรทำแหนมอะไรทำแหนม นี่นะคะถ้าใครไม่เคยเห็นนะคะวิธีขูดวิธีขูดมะละกอ <laughs> เคยเห็นไหมคะวิธีขูดมะละกอเขาขูดอย่างนี้นะคะ
เอกการเอกการ
<laughs> ขูดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นจะตำมะละกอมีแหนมมีขนมต้มด้วยนะคะนู่นขนมต้ม ขนมต้มก็มีฝรั่งอยากลอง
น้องฝรั่งกำลังกินแหนม
ฝรั่งฝรั่งอยากลองกินแหนมนะคะอ่า
ซูมหน่อยซูมซูม
ฝรั่งอยากลองกินแหนมนะคะเดี๋ยวดูฝรั่งกินแหนม
ผัวกลัวท้องเสียบอกกินขนมต้มก็ได้นะ
อืมอร่อย
Ja, ja lecker เนาะ
นะ ขนม
sauer
ฝรั่งบอกว่าอร่อย
หัวหัวเราะ
ฝรั่ง บ้านเขาจังดูบ้านบ้านเราก็เหมือนกันเล็กนิดเดียว
ไปแกะของขวัญอยู่ ของบ้านเราเม็ดเงี้ย
เล็กนิดกว่านี้อีกดูบ้านเขาสิ
เหรอตากำลังโตอยู่ไม่รู้จะได้กินตอนไหนเริ่มหนาวแล้ว
ของบ้านเขาทำไมตัว
เริ่มใบเหี่ยวแล้วพี่เป็นไหมของพี่เหี่ยวยัง ยังไม่ได้เอาเข้าบ้าน
อืม อะไรพริกแดงก็มีทำไมซื้อพริกมาล่ะเนี่ย
พี่เลเขาซื้อมา
บอก
เอาเลยถุงพริกแม่ไปไหนวะ
ถนัดไหมเนี่ยแกตำไม่ถนัด
ว่าไม่ได้มานานลืมแล้วอะไรอยู่ตรงไหนบ้างไม่รู้
นี่นะคะ ตำส้มตำนะคะส่วนยายตาเขาจะกินขนมจีนก่อนนะคะ
กินก่อนเจ้าภาพนะคะ
กินก่อนเจ้าภาพยังไม่เปิดบุฟเฟ่เลย
เออจะไปแท้ตีนโชว์นะคะ
โอ้คนมากเลยอ่ะโอ้อยากโอ้มาอะไร
ไม่รู้พอดีไม่รู้ไม่ได้ใส่ใบมะกรูดอ่ะ
โอ้มาอะไรอยากกินขนมจีนแล้วอ่ะ
ยายตาไม่กินจะเสียใจนะคะ
ใส่ขนมจีนไก่บอมาละมาลายไก่ใช่ไหม
ไก่ไก่ไก่มีตับด้วยนะคะ
โอ
แหดีเห้ลือเกิน
โอ้ยมาลัยอย่าเพิ่งตำเลยส้มตำอ่ะ
ยายก็แค่ตำให้คุณมันฮัลโหล
นี่นะคะ
รับไม่ทันวางไปแล้ว
กินส้มตำ
วางไปแล้วไม่รู้ใคร
รองท้องด้วยส้มตำ
Wer ruft an war es nicht schon spät
ส้มตำแล้วก็ขนมจีน เดี๋ยว
Ja, zu spät war es nicht
ตอนเย็นค่อยกินหมูกระทะ ตอนนี้รองท้องก่อนนะคะเพราะว่าแขกมายังไม่ครบ <laughs> แขกคนไทย
แขกมาไม่ครบขาก็ตามมาติดๆไอ้ฝนตามมาเชียร์บอกว่าฝนมาเร็วๆพี่ตาเขาจะว่าเนี่ยหนูบอกเขาไปแล้วว่าไม่มาเออมาเหอะปาเป็นคนอื่นเลยไม่มีที่นั่งปู
<laughs> คนไทยมายังไม่ครบ ได้ขนมจีนลืมคลิปเลยโอ้โห
Sie haben Video for YouTube.
Ah, for YouTube. Oh mein Gott.
Sie YouTuber. Aber sie, sie nicht nehmen die Foto vom anders, nur uns, ne?
Ja, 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 alles gut, alles gut.
อ่าเขาบอกให้ถ่ายเขาได้
Ich muss jetzt nur aufpassen, wie
ตันนัวโคตรตันนัวโคตรเนี่ย
มาเล็กมาไม่มัน โอ้จะถ่ายถ่ายแบบตอนฉันสวยๆหน่อยนะทุกคน
ติดนี่ ตอนยังเชื่อโอเค นี่มาแล้วค่ะ
Äh, ja, doch.
เออของเธอเหรอ
อื
พี่นึกว่าเธอจะมาวาง
ม
เร็ว กินก่อนเขาอีกอะ
มาโอ้โห อร่อยมากเลยมาลัย
แข่งกันกินเนาะเรา ตัดกำลังเยอะ
ยายตาทำให้สวยๆหน่อยนะ โชว์เข้ากล้องนะคะ
เอาอ้าปากกว้างๆได้ไหม
อืม
อื
อืมผักบุ้งสดๆจากสวนนะคะ
ม
มองเห็นไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยมืดเกิน กินตีนโชว์ด้วยนะคะ ฝรั่งหนู
มันย้อนแสงมันย้อนแสง
โอ้ดูจะกินตีนมาแต่ข้อ ตา เอาตีน
อืม
โชว์ตีน
อาปากสวยๆหน่อยนะ
Ein Glas Milch.
เดี๋ยวยายปิดก่อน ตามอีก
Das esse man einfach dazu, um ein bisschen die Schärfe zu
นั่นขนมจีนเขาจะกิน
Was hast du rübergesetzt?
ไอ้ยาไอ้ยา ยายตาไปตำส้มตำ
ฝรั่งแย่งกินอาหารมีทอดมันมาฝรั่งกินหมดแล้ว อืมยายตาอืมทอดมัน
ยายตาไปตำส้มตำ
กินรองท้อง
อาจจะเรานั่นแหละ
เดี๋ยวต่อไปก็จะมีหมูกระทะนะคะ ตอนนี้ย่างย่างอะไรให้ฝรั่งกินก่อนนะ
เราไม่ได้มีแต่ทอดมันเรามีแหนมติ้ว
แหนมติ้วแหนมต้ม
น้ำปลารี
พาลีนะไม่น้อยฟรอยดินได้เพื่อนใหม่ได้เพื่อนฝรั่งไหม
กินกินไทยน้ำเหมือนปานีปราณี
ปราณี
ปารีนากับปานี
ฮัลโหล
พรุ่งนี้โดนฟ้องอีก
นายเสียแล้วเสียแล้ว
รีบบอกออกสื่อเลยกลัวโดนฟ้อง
ไม่ไม่ไม่นี่ฝนมาแล้วฝน
ฝนสวยนะวันนี้สวย
อยู่ไหนไม่รู้ฝน
เหนียวของเด็กหมูเมื่อกี้สวยกว่า
เห็นไหมฝนเห็นไหม เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
มันย้อนแสงนะเดี๋ยวค่อยเอาใหม่เดี๋ยวค่อยเอาใหม่
แดด
นี่ต้องมาทางนี้ไม่ได้ต้องมาทางนี้นี่นี่เขายัดนี่มา
Ein Superstar in Thailand.
อายาโอเค ตามมาเร็ว
สวัสดีค่ะ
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 หนูชื่อฝนหนูชื่อตา
หนูชื่อฝน
พาลิพาลินาพาลินา
ฝนค่ะ ข้างหลังเราก็จะออกสื่อข้างหลังเราด้วย
นี่นะคะของเรานี่ เอ่อ อะไรนะไหน
Ganze Zeit sitzen.
หมูกระทะไหนละหมู มีแต่กุ้งมีแต่อะไรเขาไม่เรียกกุ้งกระทะเขาไม่เรียก หมูกระทะ นี่นะคะเอ่ออันนี้ก็ไม่คนที่ตำส้มตำวันไหน วิสวิส วิลวิลซีเอาดับไบเฮียเฮียมาโอดา นี่ไม่ถ่ายดีกว่าเนาะไปทางโน้นดีกว่า โนโคตไปทางโน้นโนโคต นี่ อันนี้ก็คือย่างโอ้อะไรปลาเขาไปกินกับอะไรนั่นเนาะ
ปลา
กินเมี่ยงเหรอ กินอะไรเนี่ยใครเอาปลามา กินกับอะไร
ไม่รู้มีเมี่ยงปลาหรือเปล่า
นี่กุ้งนะคะ หมึกนะคะ เอออันนี้ก็คนที่ตำส้มตำวันก่อนนะคะตำส้มตำโอ๊ยทำไมมันย้อนแสงมันมองไม่เห็น
ย้อนแสงมองไม่เห็นใช่
เออมองสลัวเห็นสลัวสลัวไม่เป็นไร
ใช้แล้วเบียร์ในหมูกระทะ
นี่ก็เทน้ำเข้าไปแล้วนะคะ
กระทะ
เออใส่น้ำเข้าไปแล้วนะเคยได้กินหรือเปล่าคะหมูกระทะเคยได้กินไหมถามคนไทยนะเคยได้กินหมูกระทะไหมคนไทยนี่ ก่อนอื่นเขาก็ตั้งเตาให้มันร้อนแล้วเขาก็ใส่ใส่ไอ้นั่นเข้าไปนะคะเออเนี่ยเดี๋ยวมาลัยก็จะใส่ไอ้ไอ้เออนี่นะคะนี่คือมาลัยนะคะนี่คือมาลัย
อะไรเขาจะใส่ให้ดู
<laughs> อันนี้คือพี่น้อยนะคะโอ้ยพี่ไม่ใช่พี่หรอกพี่หรือน้องหรืออะไรก็ไม่รู้
ไปหา
งั้นก็เราก็ถ่ายแต่กระทะก็ได้นี่เตรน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 บันเอ็ดเซนบันโอดะ
แล้วใครจะย่าง
มาเดี๋ยวเขาย่างให้
เอ้าไม่เอ้า
มาเดี๋ยวเฮายังมาเดี๋ยวเฮาย่างให้
ไปหา
<laughs> นาตาลี
นี่นี่นี่หมูสามชั้น
Gibt keine hier in Deutschland.
อ่า
Ja, doch, wir hatten in dem Garten
ฝรั่งจะกินหมูกระทะแล้วนะคะ
Ähm, warte mal. Gebe dir auch noch, ähm,
ดูเพื่อนๆอุตส่าห์ย่างให้ฝรั่งกินแล้วฝรั่งไม่ยอมลุกเลย <laughs> ฝรั่ง
ติดใจ
ฝรั่งไม่ยอมลุกเลย คนไทยไม่ได้กินเลยทีนี้ <laughs> ฝรั่งนั่งถือตะเกียบรอ <laughs> ฝรั่งเขาย่างเขาย่างเขาย่างให้ฝรั่งกินแล้วนะเพื่อนๆ
ดื้อแต่ว่า
อืมย่างให้ฝรั่งกินย่างหมูสเต็กไว้เลยดูเราอุตส่าห์ทำให้กินแล้วไม่ยอมลุกเลยมานั่งถือตะเกียบคนละอันคนละอันรอหมูกระทะ
ต้องไปนั่ง
คนไทย <laughs> คนไทยเลยต้องเนาะยายบอกแล้วไปปูเสือนั่งกินตรงนี้เขาเอาจานมาแบ่งกันอีกดูดู <laughs> นี่
เราต้องไปนั่งบนเสื่อ
ดูเขาเอาจานมาแบ่งกันอีกดู
ก่อน ได้แล้ว
ฝรั่งติดใจไม่ยอมลุกเลยนะคะฝรั่งติดใจไม่ยอมลุกนะคะนี่นะคะกินอยู่ได้
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะฝรั่งไม่ยอมลุก หมดทุกอย่างนะคะหมดทุกอย่างเกลี้ยงเลยนะคะหมดทุกอย่าง
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยตำน้ำจิ้มเองอีกต่างหาก
ถ้าถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยก็ไม่อร่อยนะ
ตำเองน้ำจิ้มตำเอง
น้ำจิ้มน้ำจิ้มคนตำจะตำแบบสุดยอดมาก
อืม